สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Slamdunk Talk ครับผม วันนี้เป็นหัวข้อเรื่องของหน้าที่และการเล่นเซนเตอร์ในเกม Slamdunk Mobile นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของเกม Slamdunk ครับทำขึ้นมาเพื่อที่ว่าอยากให้ประชากรเซนเตอร์มันเยอะขึ้น เพราะว่าเซนเตอร์เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างสำคัญในเกมเลย คือเป็นปราการใต้แป้น ในเกมรับครับทีมไหนมีเซนเตอร์จะได้เปรียบกว่าทีมที่ไม่มี เพราะว่าเซนเตอร์เนี่ยมีความสามารถศักยภาพแล้วก็พรสวรรค์ในการป้องกันค่อนข้างสูง ถ้าเกิดเราเจอฝั่งไหนมีเซนเตอร์ดีๆเนี่ยจะเกิดความแหยงเว้ย ไม่กล้า dunk layup ไม่กล้าชู้ตใกล้ๆมันเดี๋ยวมันตบกิ้งครับผม มันเลยโดนบีบให้แบบต้องไปคอยทำคะแนนจากวงนอกแทน ส่วนเซนเตอร์เนี่ย มีหน้าที่อะไรบ้าง จะแบ่งเป็น สอง ส่วนครับ ก็คือส่วนเกมบุกกับเกมรับ ในเกมบุกครับเซนเตอร์มีหน้าที่คือ วิ่งไปใต้แป้นก่อนเลย เพื่อหาตำแหน่งรอ rebound ให้เพื่อน เซนเตอร์จะไม่ค่อยทำคะแนนเองครับ เพราะถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามมีเซนเตอร์ด้วยกันเอง พลังมันใกล้ๆกันเนี่ย จำใกล้ๆกัน มันจะรู้แกวครับว่าเฮ้ยจังหวะนี้เองจะ dunk ใช่ไหมตบกิ้ง layup ใช่ไหมตบกิ้ง ใต้แป้นครับเซนเตอร์เจอกันเองจะ กินกันไม่ลง ถ้าเกิดฝีมือใกล้ๆกันนะ มันจะแบบรู้รู้แกวว่าตรงไหนมันจะ dunk มันจะ layup มันจะ alley-oop พวกนี้รู้กันหมด ดังนั้นครับเซนเตอร์ในเกมบุกคือไปยืนใต้แป้นรอ rebound ให้เพื่อนแล้วส่งลูกคืนให้ตัวทำคะแนน หรือ อีกกรณีหนึ่งคือไปยืนรอใต้แป้นพอเพื่อนส่งมาปุ๊บคนมาออที่เรากลัวเราจะ dunk เงี้ยเราก็ส่งให้เพื่อนที่โล่งอยู่ทำคะแนนนะครับหน้าที่เราในเกมบุก
ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか。
ส่วนเกมรับเซนเตอร์ทำอะไรทำทุกอย่าง วิ่งมาใต้แป้นปุ๊บฝั่งตรงข้ามวิ่งเข้ามา จะชู้ใช่ไหมรอตบ จะ dunk ใช่ไหมรอตบ layup ใช่ไหมรอตบหน้าครับหน้าที่หลักของเราในเกมรับ steal ไม่ค่อยติดเพราะว่าเซนเตอร์เนี่ยมันเป็นตัวที่เชื่องช้า มันจะไม่สามารถไป steal ได้เหมือนกับพวกมิยางิพวกนี้ครับ กด steal พลาดอันตรายรอจังหวะตบบล็อกดีกว่า อีกเรื่องครับเซนเตอร์นี่มีความจำกัดอย่างนึงคือตัวละครจะเคลื่อนไหวค่อนข้างช้าเพราะพลังเยอะถ้าวิ่งเร็วอีกก็ขี้โกงนะเซนเตอร์ต้องคอย ยืนคุมใต้แป้นเป็นหลัก เวลาที่ศัตรูเขาอยู่วงนอกเนี่ยอย่าไปวิ่งไล่นะครับ คือวิ่งไล่ได้ไม่ได้บอกว่าไม่ดี แต่ต้องไล่จังหวะสำคัญจริงๆอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราไปไล่ศัตรูวงนอกเนี่ยเราไล่ไม่ทันแล้วเราจะทำให้ใต้แป้นโล่งพอใต้แป้นโล่งปุ๊บเนี่ยพวกตัวทำคะแนนเนี่ย dunk สบายแล้วครับ ไม่มีเซนเตอร์คุมแล้ว ตัวละครไหนที่ปราบเซนเตอร์ได้บ้าง ก็มีพวก shooting guard ที่ยืนระยะไกลครับ เช่น เอ่อพี่แว่นคงงูเละอันเนี้ยชูตระยะสองแต้มเซนเตอร์ไม่ค่อยได้ไปยุ่งเท่าไหร่ ยุ่งไม่ได้มันไกลเกิน มิซิอีครับผม ยิงสามแต้มเซนเตอร์ยุ่งไม่ได้อยู่แล้ว ยกเว้นจะไปยืนดัก แต่ก็ยากเพราะถ้าอย่างนั้นใต้แป้นก็โล่ง หรือพวกแบบ small forward อย่างเช่น เซนโดลูคาวาเนี่ยได้ทำไมลูคาวาเซนโดปราบเซนเตอร์ได้ เพราะมันต้องเดาครับผม ถ้าเกิดในกรณีที่ทีมเราเนี่ยมีเซนเตอร์คุมใต้แป้นคนเดียว ลูคาวามีท่า dunk สองแบบ dunk แบบจังหวะเดียววูบปึ้ง อันนี้ต้องกด บล็อกตอนที่มันกระโดดเลยแล้วรีบบล็อกเลย กับอีกแบบหนึ่งคือ กระโดดแล้วเอาลูกบาสไว้ที่พุงแล้วค่อย dunk ครับ อันนั้นต้องบล็อกจังหวะสองเซนเตอร์จะต้อง เดาว่าลุคว่าจะมามุกไหน dunk จังหวะเดียวจังหวะสองถ้าโดดผิดก็คือบล็อกไม่ได้เลยลุคว่าจึงมีโอกาสชนะเซนเตอร์อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ คือเซนเตอร์เราถูกก็บล็อกได้เราผิดก็บล็อกไม่ได้แล้วก็มีความได้เปรียบอย่างนึงคือถ้าจังหวะเราบล็อกผิดไปนิดนึงเนี่ยยังไงก็ dunk ได้ผลคือเซนเตอร์นะครับจะค่อนข้าง สู้ลุคว่าลำบากหน่อยนึงถ้าเกิดต้องต้องต้องบล็อกคนเดียวนะถ้ามีเพื่อนช่วยบล็อกก็อีกเรื่องกะกันเลยว่าเอ้ยแกบล็อกจังหวะหนึ่งนะเซนเตอร์บล็อกไปเลยจังหวะหนึ่งจังหวะสองแล้วเราบล็อกเองนี่โอเค อันนี้ก็อยู่ที่การคุยกันในทีมนะแต่โดยส่วนใหญ่แล้วครับลุคว่าเซนโดเนี่ย เอาทะลวงเซนเตอร์ค่อนข้างง่าย เพราะมีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ ที่จะแบบ dunk สำเร็จโดยที่เซนเตอร์บล็อกผิดจังหวะ แต่ถ้าเกิดตัวทั่วไปเช่นซากุระงิ มิยางิ พวกนี้ฮะที่แบบมาจังหวะเดียวเนี่ยเหมือนเดิมตลอดเวลานะครับเซนเตอร์ยิ้มอะชูดมาดิปั้งตบกิ้งครับผมลงไปนอน โอเคครับนี่คือข้อมูลของการเล่นเซนเตอร์คร่าวๆตอนนี้แล้วเดี๋ยวจะมีเกมตัวอย่างให้ดูครับว่าเซนเตอร์ที่ผมเล่นเป็นยังไงใน rank ซูเปอร์สตาร์ จังหวะต่างๆมีผิดพลาดบ้างเราไม่ใช่ perfect man แต่เป็นตัวอย่างให้ดูครับว่าเวลาที่เขาเล่นกันเนี่ยเซนเตอร์เล่นประมาณไหนถ้าถูกใจเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมีคลิปของพวกตำแหน่งต่างๆให้ดูแต่อาจจะ rank ต่ำกว่านี้นะเพราะว่าเวลาที่ไป rank สูงแล้วอัพไม่เต็มเนี่ยโดนโดนแน่ๆ status มันไม่สูงพอ ตอนนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างประทับใจครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยค่อนข้างสูสีทั้งสองฝ่ายเลยเริ่มมาครับผมเป็นฝ่ายบุก เซนโดเป็นตัวทำคะแนนฮะผมยืนชูนิ้วไว้เผื่อเขาจะรอบล็อกเราดึงความสนใจไว้แล้วเซนโดทำคะแนนได้เลย ตอนนี้เล่นรับครับ ลูคว่าล็อกมาแล้วโดดจังหวะหนึ่งผมนึกว่าเขาจะใช้ท่าจังหวะเดียวครับเขาใช้สองจังหวะก็เข้าไปเลยครับเต็มๆหลบไปหลบเราไปได้ นี่ฮะส่งให้เพื่อน วิ่งไปรอใต้แป้น ลูคว่าชูด ไม่เข้าครับ rebound ไม่ได้ครับเซนโด rebound ได้โดนบล็อกครับตามเก็บบอลไม่ทันนะลูคว่าเก็บไปกลับไปที่ใต้แป้นครับผม ลูคว่าสองจังหวะเห็นไหมอาคังหงีเขาก็บล็อกไม่ได้เนี่ยความเด็ดของลูคว่าคือมันทำให้ตัวบล็อกอะต้องกะว่าเดายังไง จะมาท่าไหนอ่ะ นี่ฮะโดดผิดอีกแล้วจังหวะเขาชอบเล่นสองจังหวะผมเริ่มจำแล้วอ๋อชอบสองจังหวะใช่ไหมได้ เริ่มเล็งแล้วครับตอนนี้ อันนี้บุกบ้างฮะเซนโดยิงนิ่มๆครับผม เซนโดนี่ด้วยความที่เขาเร็วครับเขาชูดได้ง่ายอยู่แล้ว อ่าเจอลูคาว่าแล้วครับตอนนี้ลูคาว่าทำไงต่อ ไม่อาเลอูก็ผมลงกับลูคาว่า ชูดใต้แป้นธรรมดาปุ๊บ อันนี้ไม่ทันสกรีนครับรอดักอย่างเดียวลืมดู ลูคาว่ามาอีกแล้วชูดวงนอกครับอันนี้ยอมครับวงนอกไม่ใช่ที่ของเซนเตอร์ผมทำใจไป อ่ะเซนโดยังไงต่อ ล็อกไปแล้วส่งให้ลูคาว่าฝั่งเราล็อกหลบได้ชุด dunk กับหลังครับผมอันนี้นี่เรียกว่า ลูคาว่าเราเป็นงานฮะ เกมสูสีมากครับตอนนี้ อันนี้ลืมสารภาพเลยคือไม่นึกว่าซากุระงิจะโดดแบบหันมาเอาเฮ้ยโดดแล้วเหรอโดดนะผมอันนี้เรียกว่าเซนเตอร์ที่ ปฏิกิริยาช้าไปจะโดนของผมฮะ ส่งไปแล้วลูคาว่าเรา โดดสองจังหวะนั่นแหละครับสองจังหวะนี้มันดักทางยากอยู่เหมือนกันต้องเดาฮะ ปึ๊บ ลูคาว่ามา สองจังหวะอีกแล้ว ผมพลาดตลอดเนี่ย คือตอนนี้ผมคิดในใจนะมึงสองจังหวะไม่ได้จัดไป เซนโดครับโดนบล็อกได้ครับง่ายๆเลยแล้วลูคาว่าเข้ามาครับเอาแล้ว ถ้าเกิดเขายิงเข้าเกมนำอะไรอุ๊บไม่ทันครับผม เรียกว่าดักลูคาว่าอาคางิยิงครับ อ้าวโอกาสเป็นของผมบ้างแล้วครับคราวนี้ อะไรอุ๊บหน่อย มันนี้โดน turnover ครับเพื่อนด่าในใจทำไมไม่ลง ยังไงต่อลูคาว่ามาแล้ว เบิร์นบอลส่งให้เพื่อน ลูคาว่า สองจังหวะสี่รอบไม่ได้แล้วครับเรารู้แล้วอ๋อสองจังหวะใช่ไหมงั้นตบจังหวะสองแทน
なめんなよ。
เนี่ยฮะถ้าเรารู้จังหวะสองเขาก็ดักได้ จากนั้นครับตอนนี้เรามาเจอกับสกุลงิหรือเปล่าสกุลงิเบียดเข้ามาแล้ว ไม่ชูตส่งลูคาว่า ชูตวงนอกครับผม
なめんなよ。
ลงครับลูคาว่ายิงสองแต้มแม่นนะถ้าใครเล่นลูคาว่าอย่าฝืนยิง ระยะประชิดไม่ต้องดังตลอดก็ได้ยิงสองแต้มบ้างก็ดีถ้าเขามี center อยู่
なめんなよ。
อ่าครับเราลูคาว่าเราก็ทำแต้มตีขึ้นมาครับผมไม่ยอมให้แบบเกมนำเกินไป ส่งไปครับลูคาว่าลูคาว่า มาอีกแล้วครับชูต rebound ไม่ได้ครับผมไอ้นั่นได้ไป ลูคาว่าเอาชูตวงนอกอันนี้ต้องยอมครับคือจุดนี้ต้องบอกว่าเซนโดต้องประกบลูคาว่าแต่ก็ว่าไม่ได้เพราะว่ามันจังหวะฉุกละหุกจริงๆวงนอกไปที่ดิ่งของ center ครับ center เลงแล้วยังไงต่อลูคาว่าเราลูคาว่าเราเอาบ้างครับยิงวงนอกแล้วไม่ลงครับ อาคางิเขา rebound สูงมากนะแย่งเซนโดได้เลย อุ้ยนำไปสี่แต้มของฝั่งตรงข้ามสถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีฮะ เล็งแล้วครับจังหวะนี้เซนโดชูดวงนอกครับผมลงไปฮะ ตามอยู่สองแต้มกดดันน่าดูนะทั้งสองฝั่งเนี่ยนาทีครึ่ง ลูคาว่าเขาหันมาแล้ว ยืนชนยังไงต่อโดนตัดบอลผมเก็บได้ส่งให้ลูคาว่าฝั่งเราเสมอไหม ลูคาว่า alley-oop ครับผมเนี่ยครับ center บางทีก็ต้องมี alley-oop ทำคะแนนเองบ้าง ซากุระงิเลงแล้วครับยังไงต่อ
まぐれがあるか。
ลูคาว่าไม้ตายลูคาว่านี่บล็อกยากครับเพราะว่าถ้าบล็อกจังหวะหนึ่งมันจะสลับไปอีกมือหนึ่งต้องบล็อกสองคนครับไม่งั้นเอาไม่อยู่ ส่งไปที่เซนโดครับเซนโด ulti แล้วครับ ปึ๊บเอาคืนบ้างครับผมตรงนี้ แล้วก็จังหวะนี้ครับ ยี่สิบต่อยี่สิบแล้วสูสีมากๆซากุระงิส่งให้ลูคาว่าครับผมชูดวงนอก กัดลิ้นไปฮะนี้วงนอกเป็นสิ่งที่ center ทำอะไรไม่ค่อยได้เพราะว่าเราเชื่องช้าครับ เพราะว่าเราทำยังไง จะส่งไหม หรือจะยิงเอง เลี้ยงสี่วิแล้ว
なめんなよ。
โดดไปเลยครับ จังหวะเดียว ทางนู้นก็ไม่ทันระวังเหมือนกัน จังหวะเดียวเนี่ย บล็อกยากจริง ยี่สิบสอง ยี่สิบสองครับผม รู้ว่าชุดวงนอกโดนดักแล้วครับ ชุดวงนอกบ่อย เราจับได้ เอ้า โดนตัดกลับเหมือนกัน อาคังิส่งให้ลูกเขาว่า ยิงวงนอกครับ
なめんなよ。
อือหือนำไปอีกสองแต้ม ล็อกไปล็อกไป เราเอาไงดี dunk สิวะ ว่างขนาดนี้ แล้วจังหวะถ้าเห็นว่างๆนี่ dunk เลยนะครับ เซนเตอร์พลังเยอะ dunk แรงอยู่ ถ้าเขาไม่ตั้งใจรับจริงก็ไม่ได้ นี่ครับซากุระงิจะมาฉวยโอกาสโดนซะ รู้เขาว่าแล้วครับ ชุดวงนอก ซากุระงิมันเร็วจริงนะฮะเขาว่า forward ที่วิ่งไวมาก โอ้ อันนี้ครับ เสียดายมากเดาถูกแต่กดไม่ทัน ส่งมาแล้วครับตอนนี้
一つ教えてやる。
ล็อกหลบสามครับผมเลิกลูกเขาว่านี่แบบ
バスケットは算数じゃない。
จิตจาดมาก ยี่สิบเอ็ดวิครับ ลูกเขาว่าตัดบอลได้ อันนี้เป็นช็อตเรียกว่าโล่งแล้ว
面白い。
เซนโดยิงนิ่มๆเลย ตอนนี้ครับเรียกว่าหน้าที่เซนเตอร์ครับ ถ้าบอกได้ชนะเลย แน่นอนครับ คนทำคะแนนย่อมเป็นลูกเขาว่าครับชัวร์สุด เขาไม่ส่งเองแน่ๆ ผมเดาว่าเขาต้องมาแบบสองจังหวะแน่ๆช็อตนี้ ลูกเขาว่าเล็งแล้วสองจังหวะ
上等だ。
ตบทิ้งครับผม จังหวะนี่แหละคือสิ่งที่สำคัญของเซนเตอร์ครับ เดาให้ถูกแล้วตบให้ได้ครับผม ถ้าอย่างนี้ได้ก็ชนะครับผม ประมาณนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่อยากให้ทำหน้าที่การเล่นของตำแหน่งอื่นก็มาคุยกันได้ เดี๋ยวไม่มีโอกาสจะรีวิวตัวละครแต่ละตำแหน่งด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย